สถิติอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ในรอบสองปีที่ผ่านมา เราก็พบว่า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในเขต อำเภอเมืองตากค่อนข้างมากกระทั่งเราได้รับเสียงว่าเราเนี่ยเป็นอำเภอเสี่ยงสูง ผม ก็วิเคราะห์ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในเขตตัวเมืองผมอะซึ่งมียอดค่อนข้างสูงเนี่ย มันมีความเสี่ยงอยู่สามเรื่อง อันแรกก็คือเรื่องของคน เรื่องของคนที่อาจจะไม่ได้ระวัง ไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องกฎของความปลอดภัยอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของยานพาหนะ สภาพที่ไม่พร้อมใช้งานเราพบเยอะมากแล้วก็ถัดมาก็คือเรื่องสภาพแวดล้อมผิวจราจรทัศนวิสัยจราจรโดยเฉพาะหน้าโรงเรียนผมก็บอกว่าหน้าโรงเรียนเนี่ย ทางไปทางหลวงต้องไปติดตั้งป้ายหรือไฟวับวาบให้ให้มีการระมัดระวังมากขึ้นเป็นต้นครับ เราก็พยายามทำในสองทางคือการรณรงค์สังคมในวงกว้าง การมีป้ายประชาสัมพันธ์ ป้ายเชิญชวน ขณะเดียวกัน เราก็ลงมาเจาะในพื้นที่เล็กๆอย่างเช่นหน้าโรงเรียนนะครับโดยรอบปีที่ผ่านมาในปีหกเจ็ดเนี่ย เราทำรณรงค์เรื่องของ โรงเรียนปลอดภัย สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะสั่งการให้ทาง ผู้ใหญ่บ้านกำนัน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไปดูแลนะครับปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปดูแลพื้นที่ที่ที่หน้าโรงเรียน มีกลวย ที่ ที่ไปวางริมถนนทั้งทั้งขาไปและขามาเนี่ย ล่วงหน้าเนี่ยสองร้อยเมตร ว่าข้างหน้าเนี่ยเขามีเรื่องของการส่งเด็กนักเรียนอยู่ ขอให้รถทุกคันเนี่ยนะครับชะลอความเร็วเมื่อรถชะลอความเร็วแล้วเนี่ยนะครับอุบัติเหตุก็จะน้อยลง แล้วก็ช่วยคุณครูดูแลเรื่องการ พาเด็กเนี่ย ข้ามถนน ควบคู่ไปกับการรณรงค์เรื่องการใส่หมวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผู้ปกครอง แล้วก็เด็กนักเรียน หรือเด็กโตที่ขับมอเตอร์ไซค์มาเองนะครับเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ทำกันในปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้ผลดี เรื่องอุบัติเหตุเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาอย่างเดียวนะครับ มันเป็นเรื่องที่เราป้องกันได้ เราพยายามลดความเสี่ยงนะครับ เพื่อคนในครอบครัวท่านพี่น้องครับ มาดูแลคนในครอบครัวท่าน ก่อนหยิบกุญแจออกจากบ้านบอกลูกบอกหลานนะครับ แล้วก็ตรวจสอบเรื่องของพาหนะ ให้มีความเรียบร้อยพร้อมใช้งานที่สำคัญคือเชื่อฟังกฎ กฎหมายที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นกฎของความปลอดภัยสามเรื่องนี้ท่านก็จะมีความสุขนะฮะแล้วก็ไม่เกิดการสูญเสียและไม่เกิดความทุกข์ในครอบครัวขึ้นมาครับ
เมื่อทุกคนขับขี่อย่างรับผิดชอบ ตราดจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกชีวิตครับ